Your Talent is my ระบบคัดลอกพรสวรรค์บทที่ 31 ฆ่าจ่าฝูงกิ้งก่าเพลิง โคกกกกจ่าฝูงกิ้งก่าเพลิงคำรามออกมาในเวลาเดียวกันเหล่าลูกน้องของมันก็พุ่งเข้าใส่เย่เทียน อย่างไรก็ตามจ่าฝูงกิ้งก่าเพลิงยังคงมองเย่เทียนอย่างเหยียดหยาม เย่เทียนเป็นนักรบชั้นยอดหลังจากเปิดใช้งานพรสวรรค์ด้านความเร็วความเร็วของเขาเทียบได้กับนักรบชั้นยอดขั้นสูงสุดและที่สำคัญกว่านั้นคือทักษะดาบของเย่เทียนนั้นแข็งแกร่งมาก เงาสังหาร ทักษะดาบระดับทองแดงกลายเป็นล่าแสงดาบและตัดหัวกิ้งก่าเพลิงสองตัวในเสี้ยววินาที พรูดดอดอ เมื่อเส้นแสงดาบฟาดฟันลงมาอีกครั้ง กิ้งก่าเพลิงก็จบชีวิตลงอีกตัว กิ้งก่าเพลิงระดับแต่เหล่านี้ไม่สามารถเข้าใกล้เขาได้ พวกมันไม่แม้แต่จะสัมผัสเสื้อผ้าของเก่าเทียนนี่คือความแตกต่างระหว่างสัตว์อสูรระดับต่ำและสัตว์อสูรระดับกลาง หากมีกิ้งก่าเพลิงมากกว่านี้เย่เทียนคงล่าบากมากแต่แค่สามสิบกว่าตัวยังไม่อยู่ในสายตาเขา เมื่อเห็นลูกน้องของมันตายไปทีละตัวจ่าฝูงกิ้งก่าเพลิงก็เริ่มโกรธเกรี้ยว ในที่สุดมันก็ทนไม่ไหวที่จะลงมือ มิฉะนั้นลูกน้องของมันคงจะถูกสังหารไปจนหมด เมื่อจ่าฝูงกิ้งก่าเพลิงค่อยๆยืนขึ้น เย่เทียนก็ได้เห็นร่างของมันอย่างชัดเจน ลำตัวของมันยาวถึงแปดเมตรบนหลังของมันถูกปกคลุมไปด้วยหนามแหลมที่มีความยาวประมาณหนึ่งเมตรและร่างของมันแผ่กลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัวออกมา จากกลิ่นอายที่มันแผ่ออกมานั้นจ่าฝูงกิ้งก่าเพลิงจะต้องเป็นสัตว์อสูรระดับกลางอย่างแท้จริง นอกจากนี้เมื่อจ่าฝูงกิ้งก่าเพลิงพุ่งเข้ามาในระยะสิบเมตรเย่เทียนตรวจสอบพรสวรรค์ของมันในทันที ประเภท กิ้งก่าเพลิง พรสวรรค์ทางสายเลือด ปานกลาง พรสวรรค์เปลวเพลิง ระดับเริ่มต้น เป็นพรสวรรค์ด้านเปลวเพลิงระดับเริ่มต้น เย่เทียนประหลาดใจ พรสวรรค์ด้านเปลวเพลิงระดับรองสามารถเพิ่มพลังโจมตีได้แค่สองเท่าเท่านั้นแต่พรสวรรค์เปลวเพลิงระดับเริ่มต้นสามารถเพิ่มพลังโจมตีได้สามเท่า พลังของสัตว์อสูรนั้นแข็งแกร่งกว่านักรบ หากไม่ใช่เพราะนักรบมีพลังปราณหยวนพวกเขาคงไม่สามารถเอาชนะสัตว์อสูรในระดับเดียวกันได้ แต่สัตว์อสูรยังสามารถกระตุ้นพรสวรรค์ทางสายเลือดและระเบิดพลังการต่อสู้ออกมาได้ชั่วคราวหากปล่อยให้สัตว์อสูรมีเวลากระตุ้นพรสวรรค์ทางสายเลือดมันจะเหนือกว่านักรบอย่างสิ้นเชิง และจ่าฝูงกิ้งก่าเพลิงตัวนี้เป็นสัตว์อสูรระดับกลางและมีพรสวรรค์ด้านเปลวเพลิงระดับเริ่มต้นแค่พลังโจมตีของมันก็เหนือกว่าเย่เทียนแล้ว เราคงต้องรีบฆ่ามันซะ เย่เทียนตัดสินใจจ่าฝูงกิ้งก่าเพลิงมีสติปัญญาเหนือกว่าลูกน้องของมัน มันใช้พรสวรรค์ด้านเปลวเพลิงก่อตัวเป็นลูกไฟขนาดใหญ่และพ่นออกมา ตูม ลูกไฟขนาดใหญ่ระเบิดออกและกลายเป็นคลื่นกระแทกเปลวเพลิงนับไม่ถ้วน ภายใต้การโจมตีเช่นนี้เย่เทียนย่อมถูกโจมตีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เขากลับเพิกเฉยต่อคลื่นกระแทกของเปลวเพลิงกระทั่งพลังปราณปกป้องร่างกายเขาก็ไม่ใช้มันออกมา พลังปราณของนักรบชั้นยอดนั้นแข็งแกร่งมาก เหล่านักรบชั้นยอดสามารถใช้พลังปราณเพื่อปกป้องร่างกายได้ แต่เย่เทียนกลับรู้สึกว่าไม่จำเป็นเพราะด้วยพลังปราณของเขาในตอนนี้ไม่สามารถต้านทานการโจมตีจากเปลวเพลิงเหล่านี้ได้ดังนั้นเย่เทียนจึงเลือกที่จะเก็บพลังปราณของเขาไว้ เย่เทียนพุ่งเข้าหาจ่าฝูงกิ้งก่าเพลิงอย่างรวดเร็ว เงาสังหาร ทักษะเงาสังหารระดับปรมาจารย์ขั้นสูงสุดกลายเป็นล่าแสงดาบที่พุ่งเข้าใส่จ่าฝูงกิ้งก่าเพลิงในพริบตา ความเร็วสามเท่าบวกกับความเร็วในการใช้ดาบระดับทองแดงทำให้ดาบเล่มนี้น่าสะพรึงกลัวอย่างแท้จริง แม้แต่นักรบชั้นยอดทั่วไปก็ไม่สามารถหลบการโจมตีของดาบนี้ได้แต่การป้องกันของกิ้งก่าเพลิงนั้นแข็งแกร่งกว่านักรบชั้นยอดมากมันใช้ศีรษะของมันปะทะเข้ากับดาบของเย่เทียน ตูม จ่าฝูงกิ้งก่าเพลิงถอยหลังกลับไปหลายเมตร บนหน้าผากของมันปรากฏรอยแผลลึกและมีเลือดไหลออกมา พลังห้าหมื่นจิน เย่เทียนตระหนักได้ถึงพลังของกิ้งก่าเพลิงทันที พละกำลังของกิ้งก่าเพลิงคือห้าหมื่นจินบวกพลังโจมตีของพรสวรรค์ด้านเปลวเพลิงเทียบเท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น จิน เย่เทียนมีพลังเพียง สามหมื่น จินเท่านั้นบวกกับพลังปราณที่เพิ่มขึ้นพลังที่ปลดปล่อยออกมาก็เพิ่มขึ้นเพียง หกหมื่น จินเท่านั้นและด้วยทักษะดาบระดับทองแดงเงาสังหารก็เพียงพอที่จะเทียบเท่ากับพลังโจมตี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน จิน แต่ถึงอย่างนั้นพลังโจมตีของเย่เทียนก็ยังด้อยกว่ากิ้งก่าเพลิงอยู่ไม่น้อย เขามองไปที่บาดแผลบนร่างกายของเขาบาดแผลทั้งหมดบนร่างกายเกิดจากเปลวเพลิงที่แผดเผามันดูน่าสังเวชมากหากไม่ใช่เพราะพรสวรรค์ในการรักษาระดับสูงสุดเขาต้องตายไปแล้วอย่างแน่นอน ในพริบตา บาดแผลของเย่เทียนก็หายดี ในทางกลับกันจ่าฝูงกิ้งก่าเพลิงกลับไม่สามารถรักษาอาการบาดเจ็บของมันให้หายทันทีได้สภาพของมันแย่ลงอย่างต่อเนื่อง ด้วยพรสวรรค์ในการรักษาขั้นสูงสุดเย่เทียนจึงโจมตีจ่าฝูงกิ้งก่าเพลิงต่อไปโดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น อาการบาดเจ็บของจ่าฝูงกิ้งก่าเพลิงเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแต่เย่เทียนกลับไม่เป็นอะไรเลย สามนาทีผ่านไปในที่สุดจ่าฝูงกิ้งก่าเพลิงก็ทิ้งตัวลงกระแทกพื้นพลังชีวิตของมันค่อยๆหายไปและตายไปด้วยน้ำมือของเย่เทียนซึ่งเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอกว่ามัน ในความเป็นจริงแม้ว่าเย่เทียนจะไม่ได้มีพรสวรรค์ในการรักษาระดับสูงสุดแต่เย่เทียนก็มีโอกาสชนะอยู่ดี ถึงอย่างไรเขาก็มีพรสวรรค์ด้านความเร็วขั้นต้นเขาสามารถหลบการโจมตีของจ่าฝูงกิ้งก่าเพลิงและยังสามารถลอบโจมตีกิ้งก่าเพลิงได้เป็นครั้งคราวหรือจะใช้พรสวรรค์เงาทมิฬลอบโจมตีจ่าฝูงกิ้งก่าเพลิงในยามราตรี แต่เย่เทียนไม่ได้เลือกที่จะทำเช่นนั้นเขาเลือกที่จะต่อสู้กับมันอย่างตรงไปตรงมา การทำเช่นนี้มันรวดเร็วยิ่งกว่าเขาไม่อยากเสียเวลา หลังจากนั้นเย่เทียนก็กวาดล้างกิ้งก่าเพลิงที่เหลือและมองไปที่ศพของจ่าฝูงกิ้งก่าเพลิงอีกครั้ง เลือดของสัตว์อสูรระดับกลางนั้นมีค่ามากโดยเฉพาะกิ้งก่าเพลิงที่เป็นสัตว์อสูรพิเศษเลือดของสัตว์อสูรระดับกลางที่มีพรสวรรค์ด้านเปลวเพลิงนั้นมีค่ามากกว่าปกติเพราะเลือดของมันแฝงไว้ด้วยพลังเปลวเพลิงซึ่งมีผลต่อการขัดเกลาร่างกาย ดังนั้นเย่เทียนจึงไม่คิดจะทิ้งเลือดของสัตว์อสูรระดับกลางนี้ไปและรวบรวมมัน กิ้งก่าเพลิงมีร่างกายที่ใหญ่โตเลือดของมันค่อนข้างมากเย่เทียนได้รวบรวมเลือดของมันได้ทั้งหมดห้าสิบขวด เพียงแค่เลือดสัตว์อสูรระดับกลางห้าสิบขวดนี้ก็มีมูลค่าถึงหลายล้านหยวนแล้วนับว่าครั้งนี้เป็นกำไรมหาศาล หลังจากฆ่ากิ้งก่าเพลิงแล้วเย่เทียนก็ให้หมาป่าวายุและคนอื่นๆเข้ามา เมื่อพวกเขาเห็นศพที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณและศพของจ่าฝูงกิ้งก่าเพลิงพวกเขาต่างตกตะลึง ลองเย่เทียนเจ้าฆ่าสัตว์อสูรระดับกลางตัวนี้ได้จริงๆหมาป่าวัยกล่าวออกมาด้วยความตกใจเขาตรวจสอบร่างกายเย่เทียนอย่างละเอียดและพบว่ามีเพียงเสื้อผ้าของเย่เทียนเท่านั้นที่ฉีกขาดแต่ร่างกายของเขากลับไม่มีบาดแผลใดๆเลย หมาป่าวายุคาดเดาในใจว่าเย่เทียนต้องมีไพ่ตายที่เขาไม่รู้แน่ๆแต่เขาไม่ใช่คนที่ชอบสืบเสาะความลับของคนอื่นอีกอย่างความลับแบบนี้ต่อให้ถามมันออกไปจะเป็นการล่วงเกินคนอื่นเสียเปล่าๆและแน่นอนเขาไม่คิดที่จะถามออกไป เย่เทียนไม่ต้องการเนื้อและหนังของสัตว์อสูรระดับกลางแต่สำหรับหมาป่าวายุและคนอื่นๆนั้นชิ้นส่วนของสัตว์อสูรระดับกลางนั้นหายากมากหลังจากที่เย่เทียนอนุญาตพวกเขาก็ช่วยกันแหล่ร่างของจ่าฝูงกิ้งก่าเพลิง วันต่อมาเย่เทียนหมาป่าวายุและคนอื่นๆได้กวาดล้างสัตว์อสูรในพื้นที่นี้ไปเกือบหมดหลังจากมั่นใจว่าจะไม่มีสัตว์อสูรใดๆเย่เทียนก็บอกกล่าวทุกคนว่าเขาต้องการจะแยกตัวออกไป เมื่อหมาป่าวายุถามว่าทำไมเย่เทียนถึงต้องการแยกตัวออกไปคำตอบที่เขาได้ทำให้เขาต้องตกตะลึง อะไรนะน้องเย่เทียนเจ้าจะออกตามหามดจอมพลังอย่างนั้นหรือ คอมเมนต์ for